ครบทุก recessive ที่เดียวที่นี่ สวัสดีครับ ชาว Room Tour อยู่ผม Dewdugdui คนดีคนเดิมที่เกินไป recessive ครบจบที่นี่ที่เดียว จะเป็นใคร เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟาร์มโมนิก้าใช่ไหมโมนิก้า
ใช่
ใช่ครับ
โมนิก้า Reptile
โมนิกา Reptile
อ่า รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับทั้งคู่ครับผม
เอ่อสวัสดีครับผมพุทธครับพุทธอ่าพุทธรัตน์ครับ
อ่า
ครับเอ่อแฮมครับพงสันเนาะครับผม
ว่าทั้งคู่คือเจ้าของเพจโมนิก้าเล็บเล็บทายป่ะเล็บทายป่ะ
ใช่ครับ Reptile Reptile
อ่า มันมันมีความหมายว่าไงครับหรือว่าอยากรู้ความหมายของคำนี้หน่อย wording หน่อย
มีไหมที่ที่โอเคกับชื่อนี้เพราะว่าหนึ่งคือโมนิก้าเนี่ยมันเป็นเอ่อชื่อออกแนวฝรั่ง
อ๋อ
แล้วเป็นชื่อผู้หญิง
อ๋อมันพ้องมาจากไอ้คำว่า
มันนิกา
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็โอเคเออมันก็ชื่อฝรั่งแล้วมันก็เป็นชื่อผู้หญิงเนาะโมนิก้า
อืม
เนาะแล้วก็แบบพอเราได้ยินคำว่าโมนิก้าก็จะเป็นผู้หญิงสวยๆคมๆ
อ่
ผมสี
ซึ่งมัน
า
เหลือง
ก็มันก็เหมือนกับงูที่แบบว่ามันก็ตัวนั้นก็ดูคม
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มา
เราก็เลยแบบเออเรื่องของมึงแล้วกัน
อ๋อแล้วคนแบบกลัวงูเปิดใจเลี้ยงงูแบบอะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้แบบกล้าซื้อกล้าจับกล้าอะไรเลยเงี้ย
เราก็ ใช้เวลาตัดสินใจอยู่สิบวิ
สิบวิโอนเงินเลย
จับเลยสิมันคือสิบวิจับหรือว่าสิบวิซื้อ
ไม่สิบวิโอนเงินเลยครับ
โอนเงินเลยครับ ไม่ดูก่อนด้วย
อ๋อ
ไม่ดูก่อนด้วย
ตัดสินใจเลยว่าจะเอา
ตอนที่กลัวนะก็
อืม
อืมแล้วก็ไปจับครั้งแรกคืองานบีเบฟ
แล้วก็จับแล้วก็นั่นแหละเลย
อืม อืมพอจับแล้วหลงเสน่ห์มาเลยว่า
หลงเลย
ใช่ใช่คือมันมันน่ารักนะมันไม่ได้แบบว่าเราต้องแยกก่อนพอพอเราแบบว่าเข้ามาดูจริงๆใช่ไหมจริงๆงูอะที่เราเห็นว่าแบบมันดุอะไรพวกเนี้ยจริงๆใช่ที่เราปลูกฝังมาจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นคือส่วนใหญ่อะมันก็เหมือนสัตว์อะมันจะทำตัวแบบ
อ่าที่แค่ถูกปลูกปลูกฝังมา อ่า
aggressive ก็ต่อเมื่อเขาถูกคุกคามเนาะ
อืม
ซึ่งเรากลัวปุ๊บพอเรากลัวปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดที่อะไรขึ้นข้างหน้ากูมันก็แบบมันก็เตรียมที่แบบป้องกันตัวอย่างเงี้ย
อืมวันนั้นเจ้านี้ของแฮมนี่กี่ตัวแล้วครับ
สิบ
ของผมคนเดียวก็แป๊บนึงนะนับต้องนับก่อนตรงนี้มีสิบสอง
อืมอ๋อก็เป็นทั้งหมดประมาณยี่สิบเจ็ดตัว
ยี่สิบเจ็ด
ทางนี้ทาง recessive ล้วนเลยพยายามจะเอา recessive มาตีชนกัน
ก็คือมาทำเอง
มาทำเอง
ไม่ขายด้วย
ไม่ขายด้วยยิง
เก็บ
เก็บ
ใช่
อ๋อคือมีมีภาพในในหัวแล้วว่าเก็บไว้เราจะทำอะไรต่อไปต่อไป
ใช่
ใช่
ถึงได้ผลสำเร็จมาก็อาจจะไม่ขายอีก
อืม
ก็
ก็ทำต่อ
อืม
ทำต่อไปเรื่อย
อยากเอาเข้าจริงๆอะอยากอยากได้แบบมาต่อยอดของเราจริงๆเลยแบบมีงบหนึ่งหนึ่งก้อนของแฮมอะ
ถ้าตัวตัวที่อยากได้อะคือ Dominant มันเป็น Dominant แล้วเป็นของเยอรมัน
อืมก็คือ
ๆอ๋อตัวนั้นอ่ะ
เป็น แอล ซี Black Magic
อะไรนะ
แอล ซี Black Magic
แอล ซี Black Magic
อ๋อเดี๋ยวไปขึ้นภาพให้ดูกันผมก็ยังไม่ได้ไปเสพเหมือนกัน
อืม
แอล ซี
Black Magic
Black Magic
มันมันให้
มีอยู่ฟาร์มเดียวที่ขาย
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นม็อบใหม่แล้วก็เป็นถ้าใครอยู่ในวงการจะรู้จัก combo Black Magic อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่า ไอ แอล ซี Black Magic อ่ะมันคือยีนเดียว
Black Magic ต้องบอกก่อนคือมันคือ Black Pastel Mo
ใช่
อ่า
เข้มเข้มเลย เข้มเข้มไอเนี้ยให้ผลเหมือนกันแต่ว่าเป็นยีน
เป็นยีนเดียว
dominant อันเดียว
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไร เอามาเนี่ย ดูจากลักษณะยีนแล้วมันเพิ่มความเข้ม เข้มโคตรๆยีนเป็นยีนเดียวที่เข้มมาก
อืม ก็เลยอยากได้
ก็เลยอยากได้ เพราะว่าอย่างของพวก Black Plus Pastel Cinnamon หรืออะไรประมาณเนี้ย มันเป็นพวกแปดบอล เวลานั้นนะพอผสมออกมาปุ๊บเขามีเกณฑ์ที่จะพิการ
อืม
เนาะเราส่วนตัวผมนะ ไม่ไม่ค่อยชอบแบบว่า ถ้าเรารู้อยู่แล้วอ่ะ
ก็ไม่ทำเลย
ก็ไม่อยากจะทำ
ไม่อยากเสี่ยงด้วย
ใช่ไม่หนึ่งคือไม่อยากเสี่ยงสองก็คือสงสารเขาบางเพราะว่าบางตัวก็ฉกไม่ได้
อืม
กินไม่ได้อะไรเงี้ย
คดคดอีกใช่ไหมอืม
หลังคดอะไรเงี้ยก็ ก็แบบถ้าเรารู้อยู่แล้วเราก็ไม่ไม่อยากทำแต่อันนี้เราไม่ได้ว่าคนที่ไอ้นี่นะเออเพราะว่า
อ๋ออ่าก็คือ <laughs> แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลอ่ะ
ความชอบส่วนบุคคล
เป็นความคิดส่วนตัว
ความคิดเห็นส่วนตัวครับผม
อ่า
ของผมเหรอตอนเนี้ย
ยังไม่ได้คิดไปเลยครับ
<laughs> ตอนเนี้ยผมสนใจไตรสไตร์
<laughs> อยากได้ไตเข้ามาเหมือนกัน
เออใช่ เพราะว่ามีมีมีแผนเอาเข้ามาอยู่
แต่ โอ้ยอีกคนหนึ่งไปไตอีกคนหนึ่งไปไปนู่น
ใช่เห็นไหมผมผมจะชอบเป็นแนวแบบ
ใช่
contrast หรือลายแบบ
อืม
ดูดูไปเลย
แล้วผมมาชอบสี
อ๋อ
คือทางมาอยู่แล้ว
มองมองอนาคตของแบบโมนิก้าเนี่ยยังไงบ้างครับสำหรับแฮมกับพุทธ
ก็
ในอนาคตวางแผนตัวเองไว้ว่ายังไงบ้างครับ
คือมันแตกเป็นสองฝั่งเนาะฝั่งผมอะผมวางโมนิก้าไว้แบบว่าในฐานะของออกแนวแบบเป็นออกแนวอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นแบบว่าคนที่แบบถ่ายรูปโชว์งูไปวันๆอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อ่า
อ่ะส่วนส่วนผมอาจจะทำขายอย่างเดียว
อืม
อืมขายแล้วดูแลลูกค้าทั้งหมด
อืมอืม
มันก็เลยแบบไม่ไม่ได้แบบมาขัดกันอะไรอยู่แล้วต้องทางใครทาง
อืมแล้วแบบเคยเจอปัญหามาที่แบบว่าที่เคยตั้งแต่เลี้ยงมาแบบปัญหาใหญ่สุดในการเลี้ยงงูบอลของแฮมและพุทธกับงูบอลมีไหม
โอ้ หลักสุดคือ
ใหญ่ เห็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็บ
ของกูเห็บ
งูติดเชื้อเข้าโรงพยาบาล
อ๋อไอ้ดุกดิก
อืม
เคสดุกดิก
เคสดุกดิก
ดูดิกนี่ไม่ต้องงงครับเป็นชื่องูนะครับไม่ใช่
ชื่อ
ใช่
แม่ม็อบเดี๋ยวงง
งูครับชื่อชื่อชื่องูเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเดี๋ยว
<laughs> เป็นออก
คืองูทุกตัวงูทุกตัวมีชื่อหมด
พาไปดู
อืม
อ่า
คือตัวเนี้ยเป็น ดี จี แล้วรับมาแล้วแล้วเอ่อด้วยเหตุผลบางประการหรืออะไรพวกเนี้ยเขาอยู่ในช่วงภูมิตกน้ำลายเยิ้มเลยติดเชื้อในปอด
อืม โอ้โหแรงมากนะ
ใช่คือเอาไปหาหมอหมอบอกว่าโอกาสรอดน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้รอดไหมครับ
อยู่ข้างหลังครับ
รอดครับ
อ๋อก็ก็หายเลย
กิน
หายเลย
หายเลย
ก็ล่าสุดเอาไปหาหมอมาเพื่อเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คือ
เนื่องจากอ่า
ไม่กิน
มันมันไม่ใช่ไม่กินคือตาเขาแดง แล้วเราสงสัยว่าเอ้ยตาแดงมันก็มันก็หมายถึงการติดเชื้อเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แดงมากหรอก แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเคยมีประวัติติดเชื้อมาแล้วไง
อืมเราก็เลยแบบกังวลนิดนึง
เราก็เลยอ่ะส่งหมอดีกว่าอ่าหมอบอกไม่ได้เป็นไร แต่ว่าหมอบอกโอ้จริงๆเคสเนี้ยรอดยากมาก
อืมนี่ครับเป็นเป็นแบบตัวอย่างแล้วกันบางทีใครแบบติดชงติดเชื้องูป่วยอย่าเพิ่งรักษาเองหรือว่าอะไรก็
โยน
หาหมอ
หาหมอชัวร์สุด
หาหมอหาหมอชั่วสุดครับ
อืม
หาหมอชัวร์สุด คืออย่างการไปหาหมอคืออย่างของผมอะทำงานในวงการ ออกแนวการแพทย์อยู่แล้ว เราเวลาคุยกับหมอก็จะมันจะเป็นอีกภาษาหนึ่งเลย
อ่าศัพท์ที่รู้กันอ่ะมันจะมีเทคนิคของแต่ละแต่ละอาชีพ
นะครับ มันจะมันจะเป็นศัพท์ที่รู้กันอ่าซึ่งอย่างของหมอเขาให้ความเห็นว่าอันนี้ก็ความเห็นของที่ไปคุยกับหมอนะอันนี้ก็ไม่ได้อ้างชื่อหมอหรอกแต่ว่างูส่วนใหญ่ที่ป่วยอ่ะก็มาจากการที่เขาภูมิตก
อืม
นะครับแล้วก็การที่เขาภูมิตกเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อ อ่าชีวิตเขาเยอะแยะเนาะอย่างไอ้ที่เขาบอกว่าเวลางูมันติดเชื้อเนี่ยมันก็คือเชื้อทั่วไปนี่แหละไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นเชื้อเฉพาะหรืออะไรเลย
อาจจะมีอยู่แล้วแต่เขาเขาแข็งแรงอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยต้านอยู่แต่พอเขาภูมิตกปุ๊บมันไปเลย
อืมแต่ตอนนี้ก็คือ
แล้วเขาบอกว่าอย่างตัวเนี้ยเอ่อปกติเขาให้ยาปฏิชีวนะเนาะ
อ่า
ใช่
แล้วแบบว่าถ้างูมันไม่ตอบสนองหมายถึงว่าภูมิคุ้มกันงูมันไม่กลับมาสุดท้ายงูก็ไม่รอด
แล้วนี่คือกลับมา
กลับมา
กลับมา
อ๋อคือโชคดี
ก็
มันมันสู้
อ๋อแล้วของของพุทธอะมีมี
มันสู้ ของพุทธโดนหนักสุดคือเห็บหมัดครับ
อ๋อโอ้ดูเบาเลยนะ
มา
<laughs> มันนี่
ใช่เห็นมาดูดูเบาเลย
ดู ดูเบาเลยแต่ก็ปวดหัวนะมันปวดหัว
แล้วแล้วมัน แล้วมันมันมันแก้มันแก้ยากตรงที่ว่า เอ้ย พอมันหายไปแล้วช่วงหนึ่งอ่ะพอเราเอากลับเข้าบ้านปุ๊บเราคลีนบ้านแล้วนะ
อืม
แม่งมาจากไหนอีกวะ
อืมเราไปฉีดเป็นของคุณเป็นใช้เป็นยาฉีดยาพ่นหรือว่าเป็น
เป็นทั้งทั้งฉีดเลย
ยาหยด แป้งหรืออะไรเอาทุกอย่างเลย
ทั้งแป้งทั้งยาฉีดเลย ตัวไหนที่เขาว่าดีฉีด
อืม
ตัวไหนที่บอกว่าโรยดีใช้ หายไปได้อาทิตย์หนึ่งพอเอากลับเข้าไปในบ้านสามวันมาอีกแบบ
อ๋อ
รอนี่หายขาดแล้วนะ
เอ้ยขิงกันแล้วขิงกัน
แต่แต่แต่ที่บ้านตอนนี้คลีนหมดแล้ว
อ่า
ใช้กูใช้สองอาทิตย์นะหายขาดเลยนะ
คลีนหมดแล้ว
นี่ขิงกัน
กูใช้เดือนหนึ่งอะ
นี่
อ่ะกูใช้สองอาทิตย์นะ
แต่แล้วเขาไม่เถียงกันครับเดี๋ยวเราไปชมงูของ Monica Reptile กันดีกว่าอ่าอ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เป็นชื่อว่า
อันนี้ชื่อเอริส
เอรีสเป็น
แอคเซนติก
นี่ตัวชื่อน่าจะเมียแหละ
ก็เอริสไง
<laughs> นี่ครับทุกคน
อันนี้เป็น axanthic เป็น
มีชื่อหมด
Het Albino Lavender Lavender Albino
อืมก็คือมีแผนไว้รอเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆเอาจะเอาก็มีแผนอื่นแต่ว่าในบ้านไม่มี Lavender Albino
อ่า
คือ ไม่สนใจ Het
แอนลิส
เอริส
อ๋อเอริสอ่า
ถ้าใครเล่น Final Fantasy จะรู้จัก
อันนี้คือแหลกของชั้นเลี้ยงงูของทางแฮมนะครับอันนี้มันสะดวกสะดวกของแล้วแต่คนจะสะดวกครับแต่แฮมเขาสะดวกกว่านี้
ใช่อันเนี้ยข้อดีมันคือแบบเราที่ไม่เยอะเนาะเวลายกมาแล้วก็ยกมาแบบว่าเช็คงูเวลานั้นเราไม่ได้ไม่ได้บอกว่ายกมาเพื่อแบบให้อาหารหรือว่าเปลี่ยนอะไรคือเราเปิดปุ๊บเราเช็คละเอียดนิดนึงว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ตัวนี้คือตัวตัวแรก
ตัวแรกครับผม
มีชื่อเขาชื่อเมื่อกี้เห็นเลยสโนวี่นี่
อันนี้คือสโนมี่ คือหลังๆเรียกไอเฮียมี่
เพราะว่า
มันกัด
อ๋อ
โดนกัดไปรอบหนึ่งเนื่องจากไปกวนตีนเขามีบอกว่ามีแต่คนอื่นที่บอกว่ายื่นมือไปให้แล้วงูมาเงี้ยงูเลื้อยขึ้นมือแล้วก็แบบในคอมเมนต์ก็จะมีโอ้โหทำได้ยังไงงูไม่สนใจเราเลยยื่นมือไปงูเลื้อยหนีของกูกัดเลย
อ๋อ
ยื่นปุ๊บมับ
อืม
โอเค
ไอ้กัดไปเท่าไหร่ กัดแล้วมันโทรมาบอกเฮ้ยกูโดนงูกัดแล้วเว้ย
อ่าตัวนี้นะครับน้องดุกดิกนะครับที่พูดกันไปเมื่อกี้
ที่แบบว่า
นี่
รอดมาได้ตอนนี้สุขภาพ
จากไวรัส ครั้งนั้น
แบคทีเรียติดเชื้อแบคทีเรียลงปอด
เอาไปที่ โชคดีมากครับยังกลับมาตัวเมียเหมือนกัน
ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
อืม
สวยมากเป็น ดี จี ที่สวยมาก มา
เหมือนเหมือนจะ <laughs> นี่ก็อ้อมกันนะอ่า ก็คือเดี๋ยวรอเห็นโอ้ไม่ได้เห็นดิเพราะไม่ขาย
ไม่ขาย
มันไม่ขาย
อะไรไม่มีครับ
ไม่ขาย
สวยคืออย่างที่บอกว่าผมชอบ recessive แล้วชอบงูสีเนี่ย
อืม
เข้มสวยมาก
ก็โดนเลย อ่า
Spider Het Clown
เอ็นและเอ็นชื่ออะไรเนี่ย
อีลิส
อีลิส
ถ้าใครเล่น League of Legends ก็จะรู้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะฮะ
ชื่อแต่ละตัวนี่คือมาจากเกมบ้างมาจากอะไรที่ส่วนใหญ่จะมาจากเกม
ใช่ใช่ อันนี้
อันนี้เป็นสไปเดอร์
อีลิส Spider Het Clown
อ่า
ตัวเมีย
อืมอ่า
อันนี้เป็น
ไอ้คราว
ตัวนี้ขี้กลัวมากอย่าไปทำมันอย่างนั้นมันคือคลาว
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมยังตีอยู่ว่าไม่รู้
คราวเดียวเหรอไม่ ไม่น่าใช่นะ
ตอบไม่ได้
ตัวนี้ดุดุมากแต่ปกติจะไม่จับเร็วแบบนั้นถ้าจับเร็วแบบนั้นยังไงเขาก็ฉก
อืม อันนี้อ๋อคือก็เป็นคราวแต่ไม่รู้เป็นคราวคอมโบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติจะค่อยๆจับ
ใช่
อ๋อไอ
เป็นแต่มีพาเทลแน่นอน
อ๋อไอ้คราวไอ้คราว
อืม
อืม
อ่าโอเค
ไม่หรอกส่วนตัวนี้
โมนิก้า
สามารถที่มาของชื่อชื่อเพจ
โมนิก้า ใช่
นี่อ้าวไหนวะอ๋ออยู่ใต้อยู่ใต้ไฮบล็อก
ตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือเวลานั่นเขาจะเลื้อยเข้าไปข้างใต้โดยที่น้ำไม่หก
อืม นี่ แฮแดน
อันนี้เดี๋ยวจับให้ดู
มันก็ต้องเลื้อยเข้าไปใหม่ดิ
อ่าตัวนี้คือ
เอามามา
เป็น
เบาๆเลยแฮมบอกเบาๆเลย
เป็น
มันตัวนี้ไม่ฉกครับเล่นยังไงก็ได้แต่ว่าเวลาจับงูอ่ะเราจับเขาเบาๆอย่าไปอย่าไปดุดัน
อืม อย่าไปดูดันแบบแบบเพื่อน อ่า
อันนี้เป็น Leopard Spot Nose Harlequin
ตัวนี้คือแปะก๊วย
แคนดิโน่
อ่า นี่เดี๋ยวการการจับนะครับความต่างของเพื่อนสองคนนะครับนี่นี่ smooth smooth ค่อยๆเข้า ส่วนมันจะบุบไปเลย
ของผม ทีเดียว
วิธีอะไรจริงๆวิธีจับงูที่ถูกต้องคือใจเย็นๆ
อืม อืม บางทีเย็นไปก็ลังเลก็ระวังให้ดี
ต้องก็ต้องดูดูอาการเขาดูอาการเขาแต่ถ้าเราแบบไปจับเห็นเขาแบบว่า
ดูดูจงดูอาการเขาอ่า
alert alert อยู่แล้วเราไปจับเร็วๆเขาก็ใส่หน้าของเราสิ
อืมโอเค
เออ
ตัวนี้คือ
อันนี้คือแปะก๊วยเป็นแคนดิโน่
อ่า
ครับผม
แคนดิโนอีกอย่างไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่สวย
เดี๋ยวรอ test ต่อไป
ตีกันไม่ออก
แต่สวย
อ่า อื
ดูหน้าเขา
มแล้วเวลาซื้องูนี่ของใครของ ของแฮมนี่คือก็คือซื้อตาม
ความอยากได้ความชอบ
ตามเพจป้าตามเพจตามหรือว่าไปหางูจากไหนของของแฮม
อ๋อ
อ๋อมี มีแหล่งด้วยแล้วก็ซื้อแบบอย่าง ของอะไรนะ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะตามเพจมีตั้งแต่ เอ่อเอาเข้าเองแบบฝากเขานำเข้าไม่ใช่เอาเข้าเองเนาะแล้วก็
อืม อืม
เอ่อซื้อตามคนที่แบบว่าอยากปล่อยอย่างเงี้ยแล้วเราถูกใจอะไรเงี้ย
อ่า
ส่วนตามเพจก็ไม่ค่อยนะ
อ่านี่เป็นแก๊งฮวยนะครับก็คืองูทุกตัวที่นี่
เจ๊งหวย
แฮมไปรับเอง นี่ ก็คือ
อันนี้ albino ธรรมดาเลยครับ
อ่าก็คือเห็นดูที่ที่มาทุกคนจะเห็นนะครับว่าเขาจะเป็น
High contrast
recessive
เกือบหมดเลย
เกือบหมดจริงๆจริงๆอ่า
นะครับ จะเห็นว่าเขาเป็น albino ที่ contrast จัดมากน่ารักมากนะครับเดี๋ยวให้
อ่า โปรตีนความมันไฮนะแต่แบบด้วยกล้องแหละ นี่
ถ้าดูจากกล้องอะเหลือง แต่ว่าดูตัวตาตาจริงๆคือส้ม
อืม ใช่
ส้มแป๊ดเลย
อืม น้อง
เจ๊กหวย
เก๊กฮวย
เยอะจัดจะจะจำชื่อกันไม่ได้
<laughs>
แคสเปอร์
แคสเปอร์นะครับเพราะมันคือ
โกสครับผม
นี่ ตั้งแบบตรงตัวเลยอันนี้
ถ้าใครแก่ไม่พอก็จะไม่รู้นะฮะ
<laughs> Ghost หรือ Hypo
มันคืออันเดียวกัน
Hypo
อ่ะใช่ไงแบบถึงแบบ
เดียวกัน
Ghost หรือ Hypo แบบใครแบบที่แบบ นี่คืออะไรอันนี้เก็บมาเหมือนกัน
พาเทล
ตัวนี้เชื่องที่สุดในบ้าน
ไม่ดุไม่กัดกินเรียบร้อยสุด
ไม่ดุอะไรล่ะกัดมือไปปกติตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราเอามือไปทาบข้างข้างข้างกล่องเขาอ่ะเขาจะเลื้อยตามนะเขาเลื้อยตามเลย
อืม อืมเขาแบบ อืม
นึกว่าชาติที่แล้วเป็นปลา
เหมือนหมอสีเลยเหรอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นเลยเอานิ้วไป
<laughs>
ตามเลย
อ่าแล้วเขาหิวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ไม่หิวไม่หิวเขาไม่กัดนะถึงถึงเปิดแล้วไอ้นี่เขาก็ไม่กัด
อ่า เดี๋ยวรอดูเลยครับนี่เน้นทำอะไรเอง มีทุรีสีบไง
อันนี้
อันนี้เป็น
บูจาราตี้
ฮะ
บูจาราตี้จาก
บูโน่เหรอบูโน่เหรอ
บรูโน่บูจาราตี้
จาก
จาก
โจโจ
โจโจ
โอ้โห
อันนี้ผมตั้งเองเพราะว่า ตอนได้มันมาครั้งแรกไอตัวนี้เป็น
มันมี stand เหรอเลยนะ
มันมันยิ่งกว่ามี stand พี่จับขึ้นมาปุ๊บมันขี้ใส่เลย
อ๋อ
นี่ตัวนี้ก็สวย
อ๋อ
ตัวนี้ผมได้มาเป็น
เป็น
pastel Harlequin นี้เป็นปีสองพันยี่สิบ
อืม
แต่ว่า
ตัวเมีย
ตัวตัวผู้ตัวผู้
อ๋อนึกว่า
เอ่อตัวนี้ได้มาจากตอนที่นำเข้ามาจากแอฟริกา
อ่า
ติดมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยล็อกไว้เลย
เราเราไปเราไปหิ้วมาเองเหรอ
เออพอดีมีออเดอร์
อ๋อ
พวกนี้งูมีประวัติหมดนะ
อ่าแต่
มีมีมีดราม่างูพวกนี้มี
มีดราม่าทุกตัว
มีดราม่าทุกตัว
อ่าครับตัวนี้เป็นวิลลี่
ตัวนี้ก็มีดราม่า
วิลลี่
วิลลี่เป็น
วิลลี่เป็น ซี จี พอร์ตเลเพิร์ด
เป็นพายกล้วย
อืมพายกล้วยพายกล้วย
น่ารักน่ารักตัวนี้ไม่ดุเลยแต่ก็ต้อง ไอ้นี่นะต้องระวังระวังนะ
ไม่ไม่ไม่ดุแต่งับนมผมไปสองทีอะพี่
ตัวเนี้ย
มันคนเดียว
ใช่ งับปุ๊บแล้วมันห้อยด้วยนะไม่ปล่อยด้วย
เนี่ยตัวนี้จะ
ซี จี พาย
ซี จี พอร์ตเลเพิร์ดพี่
อ๋อ ซี จี พอลเลเพิร์ด
ใช่ตัวนี้โดนมาแพง
โอ้โห
ตัวนี้
ใครโดนแฮมโดน ข้าพายอ่ะ
เพื่อนโดนอีก
เพื่อนโดน
อ๋อ
อีกคนโดน
แล้ว
อืม
นะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือมันเป็น
แล้วมันก็
มันเชื่องมาก
อืม
มันเป็นพายกล้วยเรียกมันพายกล้วยแล้วอ่ะคือมันคือ banana pie เนาะเราเลิกเรียกมันว่า
อ่า
ซี จี พายเพราะว่าพายกล้วยมันดูฟังลื่นหูกว่า
อ่า
น่ากินกว่านี้ cinnamon
อันนี้ cinnamon base
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ตั้งชื่อ
อ่า
ตัวนี้ก็สวย
อืมก็คือลูกนำเข้าเหมือนกัน
ไม่อันนี้ลูกลูกเพาะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ลูกไทย
ลูกเพาะไทย
อ่า
ตัวเนี้ยสมัยก่อนตอนที่มาแรกๆเขาไม่คุ้นเวลาจับปุ๊บ เขาจะขู่
เก่งเหรอ อ๋อขู่พ่อเลย
ขู่เลยฟู่เลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ละ
หิว
ไม่ขู่ละกัดแทนละ
ไม่กัด
ไม่กัดไม่กัดตอนนี้ไม่กัด
<laughs>
ตัวนี้ไม่กัด
แต่จะหาทางออกอย่างเดียว
อยากให้วุฒิและแฮมนะครับช่วยฝากสำหรับคนที่เริ่มอยากจะเข้ามาเลี้ยงงูบอลนะครับ
คือสำหรับมือใหม่นะครับคือ แรกๆอ่ะเราก็จะผมก็มือใหม่เนาะเราอาจอาจจะแนะนำมากไม่ได้อย่างแรกคือ ศึกษาให้ดีมากๆอ่านความรู้ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ เอ่อเวลาเวลาเราฟังคำแนะนำจากใครอะครับ คือแต่ละคนมันก็จะมีประสบการณ์ของตัวเองอย่างนี้ด้วยแต่แต่ละเอ่อเซียนแต่ละท่านก็จะมีประสบการณ์ของตัวเองซึ่งมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เราก็ต้องเอามาปรับใช้กับสภาพแวดล้อมของเราเพราะว่า condition เรากับเขาอ่ะมันไม่ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พยายามเอาใจใส่เขา คือพยายามสังเกตอาการเขายิ่งเราเลี้ยงแรกๆความรู้เราไม่มีเนาะเรื่องอาการเจ็บป่วยเนี่ยเช่นเรื่องอาการเจ็บป่วยอะไรพวกเนี้ย ของผมอะแค่ งูตาเป็นสีนิดนึงอะรู้แล้วว่าเฮ้ย งูแบบ มันผิดปกติปะวะอย่างเงี้ยผมจะค่อนข้างกังวลนิดนึงแล้วถ้าไม่แน่ใจ
อืม
นะครับ หาหมอ นะครับถูกที่สุดและดีที่สุดน่าจะเป็นสถานสาวภาอันนี้โฆษณาให้เลย
ย้ำเลยย้ำเลยคือหาหมอ
หาหมอหาหมอชัวร์สุด
หาหมอใช่อย่าอย่าแบบ
อย่ามโนว่าเดี๋ยวมันก็หาย
ใช่หนึ่งคืออย่าคิดว่าเขาหายเอง นะครับเพราะว่างูเนี่ยป่วยแล้วอมโรคเราเรารู้กันอยู่แล้วในวงการเรารู้กันอยู่แล้วแล้วก็สองคือ หาหมอดีกว่าถ้าคุณ เขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณเปิดปากงูไม่เป็นอย่างของผมว่าทุกวันนี้ก็ยังเปิดปากงูไม่เป็นนะผมส่งหมออย่างเดียว
อืม
คือเปิดได้แต่ว่าแบบงูมันแบบว่ามันจะดิ้นไงแล้วแบบ
อ๋อ ยังยัง
เรากลัวเรากลัวเจ็บอืมเข้าใจเลย
เราก็กลัวเขาเจ็บ อ่าแต่พอหมอปุ๊บจับเปิดปุ๊บอ้าวทำไมมันดูง่ายจังวะเออนั่นแหละเราก็ส่งหมอดีกว่าแล้วหมอเขาไม่ได้ตรวจแค่น้ำลาย
อืม
เขาตรวจ
ตรวจ ช่องปากคอ
เขาไม่ใช่ฟังสิเออเขาตรวจแบบไม่ได้ตรวจแค่ช่องปากเขาตรวจ
ละเอียดเอาง่ายๆคือละเอียด
เอ่อเขาตรวจละเอียดเขาตรวจสตูด้วยอ่า อุจจาระด้วยอะไรพวกนี้ว่ามันมันติดเชื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออเขาตรวจหลายอย่าง
อ่า โอเคครับผมแล้วอยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากรับงาน
นะครับ แล้วก็
บี บี เอฟ หน่อยครั้งที่สามจะเกิดเดือนเก้าเนี่ยอ่ะเชิญชวนคนหน่อย
เอ่อของผมอ่ะจะอยู่กับ พี่ตง
พี่ตงพี่ตงพี่ตงมาปีอ๋อ
จะจะสิงกันเลยพี่ตงมาครับ สิงกันเลยผมอ่ะส่วนแฮมไม่รู้ว่าเขาวางเปล่า
อ่า อ่าแต่เชิญชวนคนได้นะไม่ได้ไปแต่เชิญชวนเออ
อ่าฝาก ฝากฝากงาน ฝากงาน บี บี เอฟ ยังยังไงผมก็น่าจะต้องไปนะครับมันไม่มีทางเลือก
อ่า
<laughs> นะครับก็สำหรับเอ่อ
<laughs>
บี บี เอฟ ครั้งนี้นะครับครั้งที่สามนะครับก็ผมไปทันครั้งที่สองก็คือเป็นครั้งแรกพอดีเนาะ สำหรับ บี บี เอฟ ครั้งที่สามนะครับ ไปเถอะครับ ไปสิเออไปแค่นั้นแหละครับไปเถอะครับ
<laughs> มันไม่มีอะไรจะพูดเลยนะ
ถ้าใครสนใครใครสนใจอยู่ก็ไปไปก็ได้
ไปเอางี้ดีกว่าไปเปิดหูเปิดตาเพราะว่า
อ่า
บี บี เอฟ เนี่ยเป็นงานปล่อยของของแบบว่า
อ่า
เอ่อแต่ละคนมีของใส่ใส่กันหมดใส่กันหมดอยู่แล้ว
อืม
ด้วยธรรมชาติของคนเนาะอันนี้ตอนงาน บี บี เอฟ คือด้วยธรรมชาติของคนเนี่ย คือ ปกติที่เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเพราะว่ามันเป็นสัตว์ active มันเล่นกับเราได้แต่งูเนี่ยมันเป็นสัตว์
อืม
passive คือมันจะไม่ได้ค่อยได้เล่นกับเราเยอะ แล้วแบบเราก็จะไม่พอใจแล้วก็เลยมีตัวสองตัวสามตัวสี่อ่ะมันสำหรับเป็นพวกพวกไม่มีเวลาน้องงูมันสำหรับพวกที่ไม่มีเวลา แต่ว่าเราก็อยากเล่นกับมันเยอะ แต่ว่ามันไม่เล่นกับเราแล้วตัวแรกเราก็ต้องเป็นไงครับ ซื้อตัวสองซื้อตัวสามซื้อตัวสี่แล้วรู้อีกทีคือเชี่ย
อืม อืม
สองตัว
แม่งไม่มีเวลาเล่นกับมัน
โอเค
อันนี้อันนี้ประสบการณ์โดยตรง
แล้วสุดท้ายแบบมี เอฟ ซี อยากติดตามโมนิก้าเนี่ยสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
เอ่อ
เพจดีครับ
เพจ
เพจได้อย่างเดียวเลยหรือว่าไม่มี
มี
ไม่มี
มีมีเพจตอนนี้มีเพจเป็นเป็นหลักครับก็ติดตามเพจไปก่อน
อ่าติดต่อได้เลย
ส่วนช่องทางอื่นอ่ะถ้ามันจะงอกเดี๋ยวก็งอกผ่านเพจครับผม
อ่า อ๋อ โอเคใครอยากติดตามอยากตามงูแบบมีงูเนี่ยก็ลองไปทัก inbox ไปในเพจ
เอ่อถ้าในเพจไม่ตอบทักเฟซผมมาได้เลยครับ พุทธรัตน์พัสดาก็มี
อืม อ่า
ตอบแหละ
เดียวตอบตอบช้า
คนคนดูเพจคือ
สองคนเลย
อ๋อโอเคครับ
แต่หลังๆพอดีผมงานยุ่งไปหน่อย
ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ตอบเพจเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าลงขายแบรนด์ปุ๊บส่วนมากลูกค้าก็จะทักกลับมาหน้าเฟซอืมเดี๋ยวก็แปะหน้าเฟซไว้ให้
อืม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณ Monica Reptile มากครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Monica Reptile หากใครสนใจนะครับเป็น เอฟ ซี ก็ลองติดตามติดต่อไปที่เพจได้เลย อาจจะใจอ่อนยอมปล่อยก็ได้ในอนาคตใครจะรู้ เช่นเคยครับ วันหน้าไม่รู้เป็นใครหรอกแต่วันนี้ลาไปด้วย Monica Reptile สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ